สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ทุกคู่ทุกคนนะคะมื้อนี้ พามาเบิงบรรยากาศในโรงเรือน เห็ดนางฟ้านะคะ ที่เฮาได้เพาะไว้นะคะ อันนี้นะคะเป็น เห็ดนางรมเทานะคะ เชื้อเห็ดเฮ็ดจาก ฟางข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกแล้วนะคะ พี่น้อง ล็อตนี้นะคะ เป็นล็อตที่เฮาใส่เชื้อไปเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมากะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนพอดีนะคะ ตอนนี้เห็ดเพิ่นก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาล็อตนี้ที่เฮาเจอนะคะ ในการเฮ็ดเห็ดชุดนี้ก็คือ เชื้อเพิ่นเดินบ่บ่ซ้ำกันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดเขาทั้งหมดสามล็อตนะคะ ในโรงเรือนนี้นะคะ จะมีเห็ดฟางอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบห้าก้อนนะคะ เขาทั้งหมดสามล็อต มีวันที่สิบห้าวันที่ ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าก็คือหามื้อเขาเทื่อหนึ่งของช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาเพราะว่า เฮาเฮ็ดงานบ่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อีกอย่างเตาเฮามันก็นึ่งได้แค่เทื่อละสองร้อย สองร้อยก้อนนะคะ มันก็เฮ็ดให้งานมันบ่ต่อเนื่องกันนะคะ ที่จริงแล้วถ้าเฮามีเตานึ่งขนาดใหญ่นะคะเฮาสามารถเข้าเปิดดอกพร้อมกันนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดปัญหาว่าเชื้อเพิ่นเดินเต็ม แน่บ่เต็มแน่นะคะ แต่ว่าเฮาก็เริ่มเปิดดอกไปบางส่วนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันได้เริ่ม ให้น้ำแบบว่า บ่ทันได้เริ่มให้น้ำ แบบเต็มที่นะคะบ่ทันได้เปิดบ่ทันได้เริ่มเปิดสปริงเกิลนะคะ ระบบน้ำของเราก็คือจะเป็นสปริงเกิลนะคะ โดยต่อจากทางด้านบนนะคะ ตอนนี้ก็อาศัยว่า เอ่อ เฮาให้น้ำโดยที่เฮาลดลาดพื้นดินนะคะ แล้วก็ด้านข้างสแลมนะคะ ให้เปียกชุ่มนะคะ เพื่อให้เพิ่นพัดพาอากาศ พัดพาเอาความชื้นเข้ามาในโรงเรือนของเฮานะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าเห็ดเพิ่นออกดีนะคะ นี่จะเป็น ตัวที่ว่า ถุง ถุงแตกขณะที่เฮาใส่ไอ้ขณะที่เฮาอัดก้อนฟางนะคะ เฮาติดไอ้นี่แกะบ่ออก เพิ่นก็จะออกนะคะ ก็คือมีหูหม่องใดเพิ่นก็จะออกหม่องหันนะคะพี่น้อง ผลผลิตนะคะ มื้อเช้าเฮาเก็บไปแล้วล็อตหนึ่งนะคะ เก็บส่งลูกค้าไปแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกนะคะ ตัวนี้เป็นเชื้อที่เฮ็ดจากข้าวฟ่างนะคะ จะเห็นได้ว่าข้าวฟางจะติดอยู่กับก้อนเห็ดเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเราจะบ่ได้บ่ได้แคะบ่ได้แคะข้าวฟางออกนะคะ เดี๋ยวมีต้องทยอย แคะข้าวฟางออกบางส่วนนะคะ ในห้าร้อยกว่าก้อนนี้นะคะก็จะยังเปิด เปิดบ่ทันเบิดนะคะพี่น้อง เปิดก่อนบ่ทันเบิด เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะทยอยเปิดก่อนให้หมดเลยนะคะ เหลืออีกอยู่ประมาณร้อยกว่าก้อนนะคะ ที่ยังบ่ทันได้เปิดนี่นะคะ เพราะว่าเชื้อเพิ่นยังเดินบ่เต็มนะคะ เพิ่นยังสะสมอาหารบ่ทันเต็มนะคะ ในล็อตนี้ถือว่ามีก้อนเสียอยู่แค่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นะคะก็อยู่ในอัตราที่ โอเคนะคะ เพราะว่าเราควบคุม ขั้นตอนแล้วก็วิธีการเฮ็ดเรา นะคะ เชื้อก็เดินดีอยู่นะคะ ใจเชื้อเป็นเชื้อข้าวฟ่างทั้งหมดมีเฉพาะ บ่กี่ก้อนนะคะ ที่เชื้อยังเดินบ่ทันบ่เต็มนะคะเราก็ต้อง รอให้เชื้อเพิ่น เดินเต็ม นะคะ สาเหตุที่เชื้อเดินยังบ่ทันเต็มส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจาก ที่ว่า ความชื้นของฟางนะคะ แต่ละก้อนมันมีความชื้นบ่เท่ากันนะคะ นี่ถ้าเป็นจั่งซี้นะคะนี่เราเปิดออกไปเลย เพราะว่าเพิ่นออกดอกแล้วนะคะ ก็คือมื้อนี้ก็น่าจะเริ่ม ตอนแรกว่าจะยังบ่ทันให้น้ำแต่ว่าน่าจะเริ่มให้น้ำได้แล้ว แต่ว่าเน้นเป็น ให้น้ำตรง พื้นดินก่อนนะคะ ตอนแรกเราจะให้น้ำแค่ครึ่งโรงก่อนนะคะ บ่ทันได้เปิดสปริงเกิลด้านบน เพราะว่าอยากให้เพิ่นสะสมอาหารต่อให้มันดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าก่อนเชื้อเพิ่นเดินบ่เท่ากันนะคะ อันนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ที่เรา เฮ็ดโรงเรือนในระบบแขวนที่ว่าเฮ็ดโรงบ่มกับโรง เปิดก้อนบ่มก้อนกับเปิด เปิดดอกในโรงเดียวกันนะคะ ปกติเราจะแยกโรงนะคะ แต่ว่าบัดนี้ ช่วงที่ผ่านมาก็คืองานมันบ่ต่อเนื่องแล้วก็ ช่วงนั้นฟางข้าวนะคะ มีราคาแพงเราก็เลย ชะงักไปช่วงหนึ่งนะคะบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดเห็ด ก็เพิ่งได้มาเริ่มเฮ็ดเมื่อปลายเดือนธันวาที่ผ่านมานะคะ ก่อนจะมีลักษณะถ้าเชื้อเขาเดินเต็มนะคะ มันก็จะมีลักษณะ ขาวนะคะ นี่ที่ถ้าเขาให้ผลผลิตก็คือก่อนเขาจะขาว ตบตูดเสียงก็จะดัง คือเจงบักแตงโมนะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าผลผลิตเพิ่นออกดีนะคะ นะ ออกดอกให้ผลผลิตดีเลยล่ะค่ะ ถ้าแม่นได้เปิดพร้อมกันตั้งแต่ตอนแรกนะคะ มันก็คงจะได้ออก พร้อมกัน แต่ว่า เราเปิดดอกบ่พร้อมกัน เพราะว่าเห็นเชื้อเพิ่นยังบ่ทันเต็มนะคะ ก็เลยบ่อยากเปิด แต่ว่า มื้อนี้คิดว่าน่าจะเปิดทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวที่ฝั่งนั้นที่ยังเดินบ่เต็มเดี๋ยวจะเริ่มให้น้ำพื้นดินก่อนนะคะ พวกนี้เขาเพิ่งเริ่มให้น้ำพื้นดิน เมื่อก่อนนะคะ ก็เริ่ม ตอนนี้ก็เริ่มเก็บได้มือละ กิโลสองกิโลนะคะ ก็ยังถือว่าอยู่ในปริมาณหน่อยอยู่นะคะ นี่ถ้าเจอปัญหา น้ำขังก่อนก็จะหยิกออกไปเลยแบบนี้นะคะ เพื่อบ่ให้ก้อนเฮาเน่า นี่ค่ะฝั่งนี้ อันนี้เป็นเฮาเก็บไปมื้อมื้อเช้าแล้วนะคะรอบหนึ่ง ก็จะเริ่มเก็บมื้อแลงก็เก็บน่าจะเก็บได้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นข้าวฟ่างนะคะ ที่เพิ่น อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะต้องทำการแคะข้าวฟ่างออกนะคะ เดี๋ยวหาก้นช้อนไว้ก่อน แคะข้าวฟ่างนะคะ นี่นะคะ ผลผลิตนะคะ หน้าแรกนะคะ ผลผลิตสวยงามเลยทีเดียว นี่จะเห็นได้ว่า ถ้าเฮาบ่ปล่อยเพิ่นดันกระดาษออกมา เพิ่นก็จะ สวยงามแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพิ่นดันกระดาษออกมาเองนะคะ มันก็จะ มีดอกน้อยดอกใหญ่บ่ซ้ำกันนะคะ แต่ถ้าเฮาปล่อยให้เพิ่นออกเองตามธรรมชาตินี่เพิ่นก็จะออกมาแบบนี้ นี่นะคะ วิธีการหมักฟางหรือว่าวิธีการอันนี้เฮาก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ตัวนี้ก็จะจะเริ่มออกแล้วนะคะรอบนี้เป็นเห็ดนางรมเทาทั้งหมดเลยนะคะ อยู่นี่จะบ่ค่อยได้เฮ็ดนางฟ้าภูฏานนะคะ เพราะว่านางฟ้าภูฏานกับนางรมเทาเฮาขายในราคาเดียวกัน ตามจริงแล้วในท้องตลาดก็คือ เห็ดนางฟ้าภูฏานเพิ่นจะราคาแพงกว่านะคะ แต่ว่าอยู่นี่เฮาขายราคาส่ำกันเฮาก็เลยเลือกที่จะเฮ็ดเห็ดนางรมเทาเพราะว่าเพิ่น ดูแลง่ายนะคะ นี่เพิ่นเริ่มแทงกระดาษออกมาแล้วเฮาก็ดึงออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เริ่มให้น้ำพื้นดินนะคะ เพราะว่ามันมีก่อนที่เพิ่นเดินเต็มก็บ่เต็มนะคะ ถ้าเพิ่นดันกระดาษออกมาเพิ่นก็จะ นุ่นๆออกมานิดนึงนะคะเฮาก็เปิดได้เลย ว่าซั่นเพิ่นก็จะดันกระดาษจนขาดนะคะเฮ็ดให้ ฟอร์มดอกเพิ่นบ่งามนะคะ เห็นบ่ อันนี้ก็จะเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของทางฟาร์มเฮานะคะ ก็คือการเฮ็ดเห็ดจากฟางข้าวนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เฮาเฮ็ด โดยบ่บ่ใส่อาหารเสริมนะคะ ในการหมักก็จะใส่เพียง อี เอ็ม กากน้ำตาลแล้วก็น้ำหมักรสจืดนะคะ แล้วก็เวลายัดหน้าก้อนก็จะใส่ห้ำอ่อน ในการเพิ่มอาหารให้เพิ่นนะคะ แต่ว่าจะบ่ได้ใส่อาหารเสริมอย่างอื่นบ่ว่าจะเป็น รำเอ้ยบ่ว่าจะเป็นผู้ไม้ ดีเกลือนะคะหรือว่ายิปซัมเราจะบ่ได้ใส่นะคะอยู่นี่จะเน้นแบบเป็นอินทรีย์นะคะ ก็ยังถือว่าให้ผลผลิตอยู่ผลผลิตดีอยู่นะคะ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็คือเพิ่นสะสมอาหารเต็มที่แล้วนะคะ นี่ถ้าบรรยากาศเพิ่นใดนี่เพิ่นจะเกิดตุ่ม ดอกในก้อนเต็มเลยนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะอยากจะได้เห็ดนางฟ้าหรือว่าอยากจะได้ เอ่อเห็ดนางรมเทานะคะไว้เพาะกินในครัวเรือนนะคะเราก็มีจำหน่ายในพื้นที่นะคะ ถ้าในพื้นที่หมู่บ้านเดียวกันนะคะก็จะจำหน่ายในราคาก้อนละยี่สิบบาทนะคะเป็นก้อนขนาดสิบคูณสิบห้า แต่ว่าถ้าเกิดส่งนอกพื้นที่นะคะก็จะส่งอยู่ก้อนละยี่สิบห้าบาทนะคะ บริการส่งต่างจังต่างจังหวัดนะคะก็จะคิดค่าส่ง ตามจริงนะคะซึ่งต่างจังหวัดนี้ราคาในการจัดส่งก็ค่อนข้างแพงนะคะเคยส่งให้ลูกค้าไปตอนนั้นแปดก้อนนะคะ ราคาก้อนเห็ดบ่แพงส่ำค่าส่งนะคะพี่น้อง ก็คือมันจะบ่ค่อยคุ้มถ้าเกิดผู้ใดอยู่ใกล้ๆพื้นที่ใกล้ๆก็สามารถเข้ามารับ หน้าฟาร์มได้เลยนะคะ เฮาก็เปิดขายทุกมื้อนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดเขามารับก็ยังพอมีก้อนอยู่นะคะ นะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ อยากเพาะเห็ดไว้กินนะคะเพื่อเป็นการสร้างแหล่งอาหารปลอดภัยในครัวเรือนนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ ก็มองอาชีพการเฮ็ดเห็ดเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะคะ ก็ถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับคนเฮ็ดคลิปนำเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ